สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกค
สวัสดีค่ะ
น ตอนนี้เรากำลังไปไหนครับสาวๆ
ไปไหน
ไปเบิ้งที่ค่ะที่ที่เปิดร้านใหม่
<laughs> พาพาทุกคนไปดูที่ใหม่ที่เราจะเปิดร้าน ไปดูตึกที่เราจะเปิดร้านครับ
ใช่ค่ะ
เราก็ไปดูมาแล้วแบบแต่เราไปดูมาตอนกลางคืนเนาะ
พี่ทำไมเขา
ใช
ใช่
แต่อันนี้เราพาไปดูกันตอนกลางวันนะครับบรรยากาศ
อุ้ย ตอนกลางวัน
อะไรนะ
ตอนกลางวันทำไมมันมืด
ไม่มันในนี่ไง มันแสงมันในนี่ไง มันก็เลยมืดเห็นไหมเห็นไหมแสงแดดส่องมา
หัวทองนะคะ
พี่บี้ เปลี่ยนสีผมทุกคนก็กระนำกระดาษเนี่ยทำกันเอง
เออ <laughs> งงมาก
แพลวทำให้ครับ ย้อมต้องสองรอบเนี่ย
สีเทาได้สีทอง
เออ จะพาทุกคนไปดูตรงที่เราจะเปิดร้านใหม่ที่บางแสนนะครับ
ค่ะ
เตรียมตัวเลยครับ ใครอยู่ ใกล้ๆก็แวะมาชิมได้ ย้ายไปเปิดร้านที่บางแสน
แอบตะ
ร้านใหม่ แล้วก็เพราะว่ามันมีที่พักให้ด้วยไงทุกคน เหมือนที่ตูนเคยพูดไปในไลฟ์สดเนาะสำหรับคนที่เคยฟังแล้วหรือ แล้วก็คนยังที่ยังไม่ฟังก็จะพูดในคลิปนี้นะครับ
เลี้ยวรถ
เราจะมาเปิดร้านที่บางแสนตำเหลาน้องแพรวอยู่ที่บางแสนแล้วนะทุกคนติดถนนสุขุมวิทเลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ค่ะ
คน นี่ครับเราก็จะไป ร้านเรานะครับ อันนี้ก็คือที่ตูนมาทางลัด อันนี้อันนี้คือหน้าเนี้ยตลาดหนองมนนะทุกคน คือตลาดหนองมนอ่าใครๆก็รู้จักเนาะตลาดหนองมนบางแสนเนาะ นี่ถ้าเกิดมาทางกรุงเทพมาทางชลบุรีเนี่ยครับวันนี้ก็จะผ่านตลาดหนองมนเห็นไหมปึ๊บเห็นไหมอ่าจะถ่ายถ่ายถ่ายทางให้ดูนะ เออน้องแพรก็หันข้างๆนิดนึงให้เห็นหนองมนหน่อยโอเค นั่นแหละ อันนี้คือมาทางชลบุรีหรือมาทางกรุงเทพก็จะผ่านตลาดหนองมนไปนะครับ อืม ปึ๊บนะฮะ แต่ตูนจะบอกนะ อันนี้ก็ดูกันไปแบบละเอียดยิบ ที่การร้านใหม่ตูนนะ ปึ๊บ อ่าผ่านหนองมนมา แล้วก็จะติดแยกไฟแดงตาล้อม ถ้าเกิดคนพื้นที่เขาจะรู้เลย
เธอสลอเลยค่ะ
นี่อ่าแยกไฟแดงตาล้อมเขาเรียกว่าไฟแดงวัดตาล้อมนะครับ ตูนก็รู้จักทุกซอกทุกซอยในบางแสนชลบุรีนะเพราะตูนอยู่มาตั้งแต่เด็กๆ
ตลอด
อยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหม
แต่หนูก็จะงงๆหน่อยนะเพราะไม่เคยอยู่บางแสน
อ่าเพราะเด็ก เขาอยู่ตั้งแต่เด็กเลย
ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาพี่
อ่า โอเค ปึ๊บ
ฝั่งไหนอ่ะ
นี่เราต้องอยู่เราอยู่เธอติดไฟแดงก่อนนะทุกคนนี่ติดไฟแดงตรงนี้ก่อนนะ
อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาพี่
โอเค นี่ครับเห็นไหมบัตตะล้อมน้องแพรวหันไปดูตรงบัตตะล้อม เห็นบัตตะล้อมไหมโอเคไฟแดงเขาเรียกว่าไฟแดงบัตตะล้อมนะครับ ไฟแดงนะคะตรงนี้ติดนะไฟแดง รถติด
สามสอง หนึ่ง
โอ้อ่าไป
ศูนย์ นี่มันสบายนอนนอนอันยูทางนู้นน่ะเนาะ
อันนี้มาโอเคครับนี่แล้วก็ผ่านไปตึ๊ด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 
บ่มีคนเตะ
โอ้คนเยอะรถเยอะ คนเลิกเลิกงานกันนี่ฮะไปดูทางไปนะ โอเคร้านเราจะอยู่ทางขวา
ที่ล้างฉีกกระจกในค่ะนางกระจก
<laughs> อือฮึ อ่า เออแล้วจะเจออีกแยกไฟแดงหนึ่งนะครับเขาเรียกว่านี่แหละเราอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่ายังแต่เราต้องไปยูเทิร์นกลับรถมาถ้าเกิดเรามาทางชลบุรีนะ แต่ถ้าเกิดมาทางศรีราชา หรือทางโซนระยองศรีราชาพัทยาไม่ต้องยูเทิร์นเลยจะถึงก่อนหนองมน
เออสบายไหมสุดสัตว์
อ่า ไหน นี่นี่เดี๋ยวตูนจะบอก
อันนี้ถ้ามาทางกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ อ่ะตรงนี้นะแยกนี้เขาเรียกว่าแยกหาดวอนนะทุกคน แยกหาดวอนนภาเขาเรียกว่าแยกหาดวอนนี่ครับทางขวาเนาะนี่นี่ร้านตูนอยู่ทางขวานี่แพรแพนกล้องไป เห็นตึกไหมครับฝั่งขวาเนี่ย
ตึกตรงร้านนวดนะคะนี่ค่ะตึกสีเอสเขียวๆอ่ะ
อ่านี่นี่ อ่าโอเคแต่ว่าเดี๋ยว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 จะพาไปเห็นแต่นี่เรา
ใช่ตรงนี้เลย โอเค
ผ่านมาแล้วก็ต้องไปยูเทิร์นก่อนนะครับ
อ่า
นะครับยูเทิร์น เราต้องมายูเทิร์นถ้าเกิดเรามาทางเส้นทางกรุงเทพ
จุดยูเทิร์นไกลไหมอ่ะ
เนี่ยไปถึงแล้วเนี่ย
บอบ่ไก่
กลับรถ นี่ เพราะตรงไปก็ศรีราชาพัทยาใช่ไหมล่ะ โอเคแล้วก็ยูเทิร์นตรงนี้นะครับ ปึ๊บก็จะผ่านร้านเจเมียนนี่แหละอ่าแล้วก็จะยูเทิร์นตรงนี้ นี่แบบบอกละเอียดยิบเลยนะทุกคน นี่ยูเทิร์นตรงนี้ฮะ ตรงตำรวจทางหลวงเนี่ยน้องแพรวแพนกล้องไปทางนี้หน่อย
ตั้งทางไหนคะ
ตรงตำรวจทางหลวงเนี่ยยูเทิร์น
ทางหลวงตั้งนี้ซ้ายขวา
ขวาไม่เห็นแล้วนะป้ายอ่ะ
อ่ะ
นี่นะคะสถานีตำรวจ
อืมยูเทิร์นตรงนี้
นี่ค่ะก็ยูเทิร์นไป
ปึ๊ บ
ต้องจับกล่องกับ
เลย
อ่าปึ๊บ
มือเดียว
อันนี้ก็จะเป็นทางที่ถ้าเกิดมาจากพัทยา
ไปเลยค่ะ
ศรีราชาอ่าเขาหันกล้องไปทางนู้นแพนไป
มันจะถึงร้านเราแล้ว
โอเค แต่ว่าร้านคือยังไม่พี่เขาเราไม่ได้ขนของยังไม่ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำกันกลางๆเดือนนั่นแหละ นี่พามาดูก่อน เขายังไม่ได้เอาป้ายออก นี่เราก็ชิดซ้ายไว้นะยูเทิร์นมาแล้วก็ชิดซ้ายไว้ถ้าเกิดใครมาทางศรีราชาก็จะถึงก่อนหนองมน
อือฮึ
เออง่ายๆเลยพิกัดหาโคตรง่ายเห็นไหมป้ายหาดวอนนภาทุกคน เห็นไหม ป้ายหาดวอนนภาเห็นยังแพรกล้องเห็นไหม
ยังไม่เห็นค่ะกล้องยังไม่เห็นค่ะ
อ๋อกล้องยังไม่เห็นนี่ป้ายข้างบนป้ายหาดวอนนภา
นี่เห็นละ นี่ ค่ะ
ตรงนี้เลี้ยวลงซ้ายลงหาดวอนนภานะ
แล้วก็จะมีร้านนวด
อ่า
อยู่ข้างๆร้านอะไรนะคะที่รัก
นี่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 ร้านนี้ร้านนี้นี่ถึงแล้วนี่
ร้านนี้
นี่ร้านของเรา
มันเขียนว่าส่ง
สมทรงชุดเช่า
สมทรงชุดเช่าแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเอาป้ายออกเพราะตอนนี้ยังไม่ทำอะไรมาก
ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
นี่ อ่านี่ครับร้านของเราตรงนี้ นี่เดี๋ยวครับพี่เขาจะเอาป้ายออกเป็นชุดเช่าเป็นชุดเช่าข้างหน้า
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
สี่ชั้นไปตึกอาคารสี่ชั้นนะทุกคนนี่นะครับร้านใหม่ของเราสี่ชั้นนะครับ บรรยากาศก็โอเคติดถนนใหญ่สุขุมวิทเลยนี่แหละเดี๋ยวเราจะค่อยดูตอนต่อไปว่ายังไงนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะมาขนของออกเรียกว่ากระจกเนี่ยแพรเห็นไหมเนี่ยทำไม
นี่ไง อ๋อ
อนาคตเราอาจจะถ้าเกิดขายดีปังๆเนาะเปิดชั้นสอง อนาคตครับผมทุกคนพิกัดหาไม่ยากเลยเนี่ยซ้ายไปก็ลงหาดวอนหาดบางแสนเนี่ยฮะจนถึงเขาเรียกว่าแยกหาดวอน หาง่ายมาก นี่ ที่จอดรถก็จอดตรงนี้ได้ครับริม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 เนี่ยสี่ชั้นทุกคน จะมีแผนถ้าเกิดร้านปังๆเออชั้นสองเปิดแน่ฮะ <laughs> คุณจะไปอยู่ชั้นสามผลความฝันความฝัน อ่าอ่ะ ก็ว่าจะถ่ายรีวิวในร้านเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนที่เขาพี่เขายังขนของไม่หมดนะคะวันนี้ก็มากิน กินกินกินก๋วยเตี๋ยวหน้าเทศบาลบะหมี่เป็ดหมูกรอบ
อะไรนะคะ
แล้วก็กินหมูสะเต๊ะ โอ้ร้อนๆเลยครับเฮ้ยนี่หน้าเทศบาลเมืองแสนสุข คนเยอะร้านนี้อร่อย ร้านหมูสะเต๊ะ ดูสิชิมร้านอื่นมาเป็นไง มาเสร็จแล้วก็พาบีบี้มาเจาะหู
แต่ว่าเจาะไอ้นี่เขาก็อยากเจาะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าไง
นะฮะ นี่ ไม่ใช่เขาไม่เขาไม่ได้เอาอันนี้เจาะนะเขาใช้เข็มอีกอันนึงเพื่อเจาะหูครั้งแรก
นั่นแหละแต่ เลิศเดี๋ยวใส่ตุ้มหูวงใหญ่ๆใส่
เลิศ
เนี่ยก็จอยหนูจะหน่อยอ่ะ
ตุ้มหู
อืม <laughs>
พี่เจาะเองสมัยพุ่นน่ะ
พี่เพียวน้องแม่หนูนอนกัน
ที่เรา
พี่อัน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 นี้ก็เป็นห่วงจมูกเหรอคะ
ใช่แต่ว่าต้องเจาะตรงก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนห่วง
มันมันน่าจะหูมีหูน่าจะมีข้างนึงละ เจ็บครั้งเดียวไง
เอา ไปไปให้กำลังใจน้องหน่อยโอ้
นี่หนูจะร้องไห้
ว้าย
ที่รักก็คือครั้งแรกเนาะ
เจ้าของอ่ะเคยศัลยกรรมมาแล้วนะ
อืม นะฮะเจาะหูเจาะหู กำไม่หูบางเจาะง่าย หู
ยัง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 ไม่ได้ทำอะไร
ทายาก่อนพี่ทายาเขาก็ยาชา อ่า <laughs> หลอกหลอกว่าทายาที่ไหนได้ไม่ใช่ยาแอลกอฮอล์ นี่ครับ
พี่ท้องบอกแต่มันกลัว
<laughs> แต้มดูตำแหน่ง แพ้วแพ้อืม
ทำแล้วกันแต่ดูมันตรงก่อน
ไม่จับมือน้องจับมือน้อง
อืมให้กำลังใจให้กำลังใจ
จับมือจับมือแบบ
ขอกัดได้ไหม ถ้าเจ็บที่กัด
ก็ <laughs>
หนีบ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 หู
นี่
หนีบหูออกมา
<laughs> ช่องกับ
หนีบหูหนีบหูหนีบหู
อันนี้เด็ด
ยังยังไม่ทำถ้าจะเจาะถ้าจะถ้าจะแทงอะไรเดี๋ยวจะบอก
นี่ค่ะวิธีการเจาะหู
จะได้ไม่ตกใจ
อืม
ว่าเป็นยัง
ยาอยู่เฉยๆนะ
หนึ่งสองสาม
ฮะ
นี่เจ็บไหม
เออ
เอ๊เสร็จแล้วดึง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 
เสร็จแล้วแค่เนี้ย
มีหูแล้ว
เจ็บไหมล่ะก็ไม่เจ็บไหมล่ะเออ
ไม่เจ็บเห็นไหม
เห็นไหมน้องบอกเจ็บ นิดนึง
เห็นไหม
เออเจ็บนิดเดียวเห็นไหม
โอ้น้ำลาย
มันไม่น่ากลัว
น้ำตาแตกโส
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวดูเรียกกำลังใจไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก
เออถ้ามีหูหูเราอีหลาสิใส่ตุ้มหูใหญ่หรือใส่ตุ้มหูอย่างก็ได้
อืมสักอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมพี่ถึงจะเปลี่ยนได้
ก็แล้วแต่คนนะบางคนก็เร็วบางคนก็ช้าหน่อย
อืม
แต่ห้ามกินอะไรไหมคะ
ทีนี้ต้องต้อง หูหนึ่งเห็นไหมเนี่ยทำมาดูข้างๆนี้หันข้างเออสวย
เอ้ยสวย
แต่เหมือนหลอกเด็กมาเจาะหูทุกคน
เออ
เออ
เด็กน้อยเลยหันข้าง
อ่าแป๊บเดียว
ความหวังของหมู่บ้านเลย
เออเออ
เจาะหู ไหนดูข้าง
ไป
เอ้น้องสวยได้อาหารหันให้พี่ดิพี่จะได้ถนัด
อืม
เก่งนะ
<laughs> เออแป๊บเดียว
คุณชาวไทย หนึ่งสองสาม
เสร็จ
เป๊ะเวอร์
จากเจาะหูเสร็จก็ไปนั่งเล่นเกาะลอย
โอ้ยแสบหัว
อ๋อ <laughs> คนแสบหูเดี๋ยวก็หายต้มปลา หน้าเกาะสีชังอร่อยทุกคนมาทางนี้ต้องมาซื้อกินตลอด วันนี้มีหอยกระปุกวันนี้มีหอยกระปุก มันจะมียำปูเย็นนู่นนี่นั่น ดูปลาก็ดิ ชิ้นสวยๆ อืม เจอเจ้าของร้านคนโคตรเยอะอะ หอยนางรมด้วย ทุกคนก็เมื่อวานก็อะไรเรียบร้อยแล้วเนาะก็กินงะจนทำต้มยำปลานิลใส่อะไรที่มีอะไรมีกระเพรากระเพรากะเพรา ใส่ไปครับ
โป๊แตก
อืมต้มยำปลานิลถ้าเกิดใส่ไปกะเพรามันก็ขึ้นคือว่าโป๊ะปะแตกเลยนะ
ใส่กุ้งด้วย
ปื๊ด
ใส่กุ้งด้วย
นี่ฮะหอมมากเออใส่มะขามมะใส่มะขามเปียกไปครับ
แล้วก็
นี่นี่นี่ อือหือหอมไหมที่รัก
หอม
ซื้อปลามาสองตัวตัวพอดีครับ ไม่ใช่มาหอมแก้มเขา เออมันก็เปรี้ยวน้ำมะขามเปรี้ยวช่วงนี้มะนาวแพงเราก็ต้องใส่น้ำมะขามเต้งเดี๋ยวก็เละตุ้มเป๊ะ
เอาเจ้าบอกว่าหอมนะ เอาเจ้าบอกให้คุ้นไหม
ไม่ให้เจาะๆขึ้นโอเคครับไปกินข้าวกันแค่หัวหนึ่งหางหนึ่งใช่ไหมครับ
เอาเจ้าเจาะ ค่ะ
หรือแต่มาแต่หัว
เอาเลย
เอา นี่ครับเสร็จแล้ว
เอ้ยมาแต่หัวหัวกับตัวมัน
น้ำใสแล้วยังแพรทำแจ่วนี่ใส่นี่ตุนชอบไหนไก่ทอดล่ะครับ ลืมไก่ทอดนี่หลายหลายคนลืมไก่ทอดไก่กินด้วยทุกคน ข้าวของเราง่ายๆมาครับมากินข้าวกัน
เห็นหนูไหม เห็นหนู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี้เราเรา
เมื่อวานไปพี่จอบมาเป็นไงพี่ตอนนี้อะไรตอนนี้
ตอนนี้ก็ตอนเจาะไม่ไม่ค่อยเจ็บแต่ตอนนี้เจ็บแล้วเพราะหนูโดนบ่อยมากหู
กินข้าวค่ะ
แล้วเจ็บก็เจ็บด้วยมน้ำตาไหลแล้ว
เจ็บล้อเจ็บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
ทำพี่ทำไมข้าวมันเละ
อือหือ
ร้อนจ้ะ
มันหวานไงมันแบบ กระเดาเนาะ
ๆมันเออกระเดา
กระเดา
มันข้าวเจ้าเลย ชิมก่อนพี่ตูนทำอร่อยไหม
แซ่บ เนี่ยเฮ็ดสิพี่เจ้าอันแม่เฮ็ดให้กินยายก็มาเฮ็ดให้กินน่ะสุรินทร์กินจังซี่
สุรินทร์กินสุรา
สุรากินสุรินทร์รอเรือรอเรือห่าน ก็คือสุรินทร์กินสุรา
กินไหมคะเจ้าเลยจ้า
เออสวัสดีครับมา เป็นไงรสชาติไม่ได้ชิมแพลวชิม
อืมพี่รัก
อะไรอ่ะ
ดูดีๆนะ
เออ
อ๋อ ไม่ อืม
So good
มา
อืม
อืม ใส่มะขามเปียกนะทุกคน
มันก็เลยแบบอร่อย
มันหอมใบกะเพราด้วยอ่ะนี่เจ็บหัว
อืม
เออมันก็หายสวย
อยากสวยต้องอดทน
เบิดพอหายนะมึงเอ้ย เงินไปตกที่ตุ้มหูเบิด
ไม่รู้ไม่เป็นไร ฆ่าเชื้อโรคแล้ว
นี่หน่อย
มันอยู่เชื้อโรค
อร่อยอร่อยข้าวเหนียวนุ่มๆร้อนๆไก่เป็นไงที่รัก
พูด
เขาหมัก
แบบ
มันจะกินปลา
เรื่องฉลาด พี่แบบเรื่องฉลาด
อืม
เอาพี่รัก
วัด
พี่แพรหนูใช้หน่อย
ผ้าเนี่ยไปไหนอ่ะ
ผ้าอะไร
พี่แพรหนู
เขาซักผ้า
หนูใช้หน่อย
ไปเลย
เอาน้ำแข็งให้หน่อยใส่แก้วพี่แพรออกให้ เร็ว
ใช่บอกแล้วว่าที่รักเตรียมน้ำว่าที่รักนั่งรอกินน่ะ
อือ
เออ แล้วใส่เสื้อมาก็เป็นจะร้อนแท้ทุกคนดู
มันร้อนอยู่แล้วพี่ตูนก็ร้อนแดดแดดที่สุด
อืม
มันเป็นสีดำอ่ะ
อืม
พี่เอาก็เป็นแขนยาวด้วย
อืม อืม
อืม
น่ารักมาก
น่ารักเหนือทุกวันเยอะๆเยอะๆเงิน บอกง่ายๆน้องรักของพี่
ปลาไม่คาวเพราะว่าเราล้างเกลือก่อนที่จะต้ม
รักกินน้ำอันนี้นะ ไม่จะกินน้ำอะไร
โคกค่ะโคก
You want cola เหรอ
I want coke
โอเค
Thank you
Welcome baby
<laughs>
เจ็บฟันคุดอะพี่มันตรงเนี้ยแล้วหนูเคี้ยวข้างเนี้ย
อืม
มันแบบมันมันกำลังจะเกิดมันอันเล็กๆอยู่ตอนนี้เกิดเต็มแล้วยังไม่ถอน
ถอน ถอนเลย
ยังไม่ถอนหรอกกลัว
น้ำทรมานครั้งเดียว บวกทรมานไปเรื่อยๆนะ
ถ้ามันต่อกันเอ้ยถ้ามันถ้ามาเกิดกันพร้อมกันเลยจะไปช่องสองเล่มไหม
อร่อย ต้มปลาห้ามคนนะแต่น้ำเดือดๆแล้วค่อยใส่แล้วก็ห้ามคน
ไม่เยอะแล้วเหรอ
มันจะคาวก็จะเละ แล้วน้ำเดือดค่อยใส่ปลา
ไอ้ทีเนี้ยผมไม่เลย
Thank you
เวลค่ะ
ทำไมเปิดขวดใหม่ขวดเก่าก็มี
เนาะ
ชอบอะไรใหม่ๆ
ไม่เกิน
เหลือขวดเดียว
เดี๋ยวมันก็ เออ
กินเอง
ซื้อมาขายประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กินแปดสิบ ปังมาก
เปิดร้านขายซึ่งที่เปิดแล้วเนี่ย
เออ
ขนมอ่ะ
เป็นอันของช้ำอ่ะเนาะ
อืม
กำไรกินหมดอ่ะ อืม
เราไม่ได้ขายรวยค่ะ
ขายเธออยู่
เราขายธุรกิจ
โอ้ยร้อนทุกคน อร่อย เวลาเดินอยู่ไหมอ่ะ
เออเขาจะบอกว่าเวลาไม่เดิน
จริงเหรอ
อืม
อร่อยอร่อย
วิแซ่บอ่ะ
เขาหมักเอง
เว
ช่วงนี้หนูฝันว่าหนูแสดงใส่ชุดบิกินี่
เพราะว่าเรื่องเมื่อวานพูดเรื่องจะพาไปทะเลไปเกาะเลยถ่ายฝันเลยนะ ฮะ
อืม
พูดเรื่องว่าจะพาไปเกาะอะ เมาเรือเปล่า
ไม่เมาหนูเพราะหนู
บีบี้ไม่เคยเมาเรือ
เพราะหนูไม่เคยขึ้นเรือ
เรือเรือไม่เมาเรือใหญ่ เรือไปนั่งสปีดโบ๊ทเมานะที่นั่งเนาะ
หนูหนูไม่เมาเพราะหนูไม่เคย
ไม่เมา
เอา
ขึ้นเรือ
เอาเมา เรือใหญ่ยังต้องกินยาแก้เมาเรือลงในตัวน่ะ
ไม่มันจะคนของหนูไม่เมาหรอกเพราะว่ารถหนูก็ไม่เมานะ แต่เรือไม่รู้ว่าไม่เคยนั่ง
พี่เคยทำตั้งพี่ลงมาใช่ไหมพี่ทำคลิปเจตกหมึกกันแทบตายเลยได้คลิปนั้น ตั้งแต่จะถ่ายไปกินมาเขาไม่ไม่จะไม่กินฟิลกินของบนเรือไม่ไหวเลยนอนอย่างเดียวโอ้ยไม่จะไปมันขึ้นแรง อยากกลับเข้าฝั่ง
เดี๋ยวไปเอฟชุดรอเอฟชุดรอ
ทรมาน อืม อร่อยอร่อย หอมใบกะเพรา มีก็ได้เนี่ยต้มยำปลานิลอ่ะแพลว
มีได้ ตัวแสบ
ปลานิลโป๊แตกโป๊แตกปลานิล เนาะ อืมเพิ่มเลยมันมีปลา
หายากเลย
ไปดูต้มมันมีสองอย่างเอง อืมไม่เอาทำไม่ไหว ไม่ทำไม่ทำ
ต้มยำก็ต้องมีใส่เห็ดด้วย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่า แค่นี้พอ
ฮัลโหลค่ะ อ่าพัสดุไอเสียตังค์ไหมคะ มีมีเก็บปลายทางไหมคะ ซอยซอยแรกซอยสองอ่ะพี่ตุนห้องเหรอ
จอยสารพระภูมิอ่ะ
ซอย
ซอยเนินเศรษฐีอยู่ตรงศาลพระภูมิ
ซอย ตรงตรงศาลพระภูมิอะค่ะซอยซอย ซอยที่มันมีแท่งน้ำอยู่หน้าหน้าหน้าเออหน้าทางเข้าอะค่ะ
อืม
โอ้ดิ ฟังหนูบ่รู้เรื่อง
สวัสดีค่ะ
หนูเขาอยู่แล้วเรารู้เรื่องเลย
ค่ะค่ะ เดี๋ยวผมไปหาเองก็ได้พี่ฟังไม่รู้เรื่อง
งงมาก
ไอ้เพิ่งจะขับรถไงก็เลยอันเนี้ย
อันเนี้ยทำก็ได้ที่รักง่ายๆ
โอ้ยจะละสิเมื่อยเด้
ไม่หรอกมีแค่ต้มยำกับต้มแซ่บก็พอที่รัก
อย่างมาส่งวัน เรามาส่งไม่รู้อ่ะเสื้อผ้าได้เลย
รวมมิตรก็ได้
ถ้าไม่ได้เสียตังค์เอาเป็นเสื้อผ้า
รวมมิตรน้ำข้น
ถ้าเสียตังค์อะแปดสิบหกแปดสิบหกแปดสิบเก้าเลยแหละ
พี่จะมาเมื่อไหร่วะ
ผมฟังหันไปมองรู้ห้าหกหก ผมฟังไม่รู้เรื่องเลยพี่ใช่ไหม ผมขออยู่นะ
โอเคทุกคนคลิปนี้ไว้สำนี้แหละครับตามนั้นนี่ไงต้นคลิปเนาะการมาของร้านหรืออะไรยังไงเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ส่งเลย
แล้ว
ถามเขาด้วยพี่คะขอเลขพัสดุหน่อยค่ะ
ปิดกล้องให้หน่อยครับแพลวบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ